มอส ฉันขอโทษ
จะเศร้าไปทำไม แค่คนมันบาดใจ คันมันมีคนใหม่เฮาก็มีได้คือกัน คิดหลายแล้วถ้าเหนื่อยก็ออกมาเต้นให้ลืมมัน วันนี้เรามาพบกัน เด้อคนโสด ฝันที่วาดเอาไว้มันพังทลาย กลายเป็นฝุ่นในพริบตา เจ้าทิ่มกันแบบบ่เห็นค่า อ้ายฝันไปฮอดฟ้าเคย